สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ 9922 พี่สาวน้องสาว
9922 น้องสาวค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยากตอบรับกระแสสำหรับหูมงคลของเรานะคะ ก็วันนี้
ค่ะ
นอกจากคลิปที่2ค่ะที่แล้วแล้วนะคะ ว่าในส่วนของลูกค้าหรือว่าแฟนคลับเนาะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
แฟนคลับที่เข้ามากันมากมายไม่ว่าจะเป็นรุ่
กระแสตอบรับดีมากๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นเดอะนะคะ
นเล็ก ค่ะ หรือว่าแฟนคลับที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายนะคะก็ inbox มาแล้วก็แชร์ให้เราเป็นอย่างมากนะคะ
ดีจริงๆค่ะวัยรุ่นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยเด็กใหญ่ผู้ใหญ่นะคะเยอะแยะมากมายในวันนี้นะคะ
อืมจริงค่ะ อืม
ก็อยากจะบอกบุญนิดนึงนะคะ ในส่วนของหูมงคล
หูนะคะค่ะท่านอาจารย์ชมนาทนะคะได้เมตตามากค่ะได้เขียนหูมงคลเพิ่มนะคะเพื่อสำหรับแจกอีกนะคะท่านเมตตาจริงๆค่ะพี่
ค่ะทำเพิ่มให้เรานะคะแล้วก็ทำพิธีกรรมนะคะ
ทำเพิ่มให้ค่ะ
ในส่วนของ
ใช่ผ่านพิธีกรรมเรียบร้อย
หูที่เราแจ้งไว้นะคะ วิธีการดูแลบูชานะคะ ในส่วนของบูชาฮูก็จะมีการสวดมนต์ปฏิบัติบูชานะคะ
อืม อ่า
ดูแลท่านก็คือดูแลตัวเราเองนี่เองของดีก็อยู่คู่กับคนดีนะคะ
ค่ะ ไหว้ปฏิบัติบูชานะคะอยู่กับคนดี
มีศีลทานภาวนา <laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการดำรงชีวิตของเรานะคะค่ะ
ใช่
วันนี้เราจะมาพูดในส่วนของ
วัยรุ่นอีกแล้วค่ะ
วัยรุ่นรุ่นไหนคะ
รุ่นทุกรุ่นเลยค่ะถ้าคิดว่าหัวใจวัยรุ่นค่ะ
ทุกรุ่น รุ่นเจได้ไหมรุ่นพี่สาว
พี่สาวได้ค่ะพี่สาวก็วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นอยู่
ได้ ไหม ก็ไม่รุ่นแล้วค่ะรุ่นนี้ก็ไม่สามารถแล้วนะคะก็ในส่วนที่เราจะพูดถึงวัยรุ่นนี่คือเขาเป็นอนาคตของชาตินะคะ
วัยรุ่นค่ะวัยรุ่น
วัยรุ่นเนี่ยตอนนี้มีอุปสรรค
ค่ะ
นะคะ ในส่วนของเรื่องการเรียน การงานการใช้ชีวิต
อืม
ฐานะการเป็นอยู่กับครอบครัว หมายความว่า
อืม
จะอยู่ยังไงให้พ่อแม่เรารักนะคะ
อื ม
หรือเมตตานะคะ เรื่องของการศึกษา
อืม
นะคะ เราจะส่งผลถึงการสร้างฐานะในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมาเข้าใจวัยรุ่นให้มากขึ้นนะคะในส่วนของหัวใจวัยรุ่นยุค
ใช่ เข้าใจหมด อืม
4G
คุณพี่คะพี่สาวคะไป
ค่ะ
5G แล้วหรือเปล่าคะตอนนี้
เดี๋ยว 5G เลยเหรอคะ
ใช่ 5G แล้วนะ
อ๋อตอนนี้ตั้งเสารองงบอยู่หรือเปล่าคะ เอ๊ะเพราะว่าไม่ใช่อะไรค่ะ
<laughs> อ๋อหรือว่า
เพราะว่าน้ำก็ยังไม่ไหลไฟก็ยังไม่มาบ้านพี่ถนนยังลาดยางอยู่เลย
อ๋อ บ้านน้องสาวเขาอยู่หลังเขานะคะ
เขาไหนคะ
เขาเหลียงซานค่ะพามพา
ตายแล้วคุณพี่นึกว่าน้องอยู่เขาพระสุเมรุ
ม อุ้ยคุณพี่ค่ะรักกันรักกันค่ะเรารักกันนะคะ
โอเคโอเคโอเค
เห็นอย่างเงี้ยรักกันมากมากค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคสำหรับวัยรุ่นทุกๆท่านนะคะ แฟนคลับทุกคนนะคะสำหรับเพจ 9922 นะคะ ถ้า
อืม
สนใจนะคะหรืออยากจะปรึกษาไขข้อข้องใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับชีวิตปัญหาชีวิตอุปสรรคทางด้านการงานการเรียนเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องของความรักนะคะ
ชีวิตอืม เข้ามาเลย อืม ค่ะ
สามารถมา inbox ได้นะคะ
inbox เข้ามาได้เลยนะคะ
เพราะเราจะมีท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์จันทาทิพย์นะคะ
ค่ะ
จะคอยตอบปัญหาของวัยรุ่นให้นะคะแต่ที่นี้ก็จะมีทางแอดมินนะคะจะ run คิวให้ท่านอาจารย์นะคะ
อาจจะแจ้งช่วงเวลาก่อนนะคะในช่วงแรกๆเพราะตอนนี้ต้องบอกว่า
ใช่แจ้งช่วงเวลาให้นะคะ โอ้คิวเต็มมากเลยค่ะตอนนี้ล้นหลามมาก
inbox มาเยอะมาก ค่ะ เราจะแจ้งให้ทุกท่านแจ้งทราบว่าเวลานี้วันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ท่านจะช่วยมาตอบให้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไขข้อข้องใจในปัญหาของชีวิตเนาะ
ขอให้ inbox เข้ามานะคะและอย่าลืมนะคะกดติดตามค่ะเพจ9922นะคะกดไลค์กดแชร์ขอกดแชร์3ครั้งนะคะขอให้เป็นสาธารณะนะคะ
ยังแจกอยู่ยังแจกอยู่
แจกอีกแล้วแจก
แจกอยู่อย่าลืมนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ในวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเอากด Subscribe วัยรุ่นเขาเรียกว่า
กระดิ่งด้วย subscribe
Subscribe นะคะส่วนป้าก็จะ
แล้วก็กระดิ่งกระดิ่ง
<laughs> กระดิ่งกริ่ง
กระดิ่งกระดิ่ง
ค่ะ วันนี้เราแจกเต็มที่นะคะ แจกแล้วก็บอกบุญกับทุกท่านนะคะ แจกให้ถล่มทลายกันไปเลยนะคะ
มีช่องทางเพิ่มอีกนะคะ
ช่องไหนคะ
ช่อง YouTube ค่ะ
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
เข้าไปดูที่ช่อง9922นะคะ
ฝากเพจของ Facebook เราด้วยนะคะ 9922 นะคะ
ค่ะ
ในวันนี้ถ้า ไขข้อข้องใจเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรแชร์ประสบการณ์นะคะสำหรับการที่เรามีฮูหรือว่ามีเทวดาประจำตัวเนี่ยค่ะไปทุกที่ก็สามารถมา
ค่ะ ค่ะ
แชร์ประสบการณ์ได้ใน
ใช่
inbox หรือว่าหน้าเพจของเราได้เลยนะคะ
ค่ะเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนนี้ มีมากมาย
ดีจริง
เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปแล้วก็จะมีการ
จริงจริง
แชร์ในแต่ละสถานที่ว่าทุกท่านที่ได้ไปหรือว่าบูชาเพิ่มไปนะคะว่าต
เฮงเฮงยังิไงบ้างใช
ดที่ไหนค่ะ
่
มีความอัศจรรย์ด้านใดนะคะแล้วเราจะแจ้งให้ทราบแล้วก็จะให้ทุกท่านได้เห็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะในวันนี้คลิปวันนี้ก็หวังว่าจะได้ บอกบุญต่อกับทุกท่านนะคะทุกท่านก็คงมีความสุขกับสิ่งที่เราได้มอบให้นะคะจากทางเพจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
9922 ติดตามเราต่อไปนะคะแล้วก็จะมีของมาแจกกันเรื่อยๆนะคะแล้วก็ความรู้เนาะ
ค่ะ โอ้ใช่ค่ะ ค่ะความรู้แล้วก็ทิปเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งดีๆค่ะ เนาะการปฏิบัติต่อไปนะคะก็
ใช่การปฏิบัติบูชานะคะ
วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะขอเชิญทุกๆท่านนะคะร่วมโมทนาบุญนะคะกับพวกเราขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้กดไลค์กดแชร์เพจนะคะตามช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube 9922 นะคะขอบุญนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไป 2564 นี้ไม่ว่าจะมีทั้งด้านความเฮงความรวยความปังและความสุขนะคะขอโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ
564 ความรวย พ่ออุ้มแม่ชูครูพารวยค่ะสวัสดีค่ะ
พ่ออุ้มแม่ชูครูพารวยค่ะสวัสดีค่ะ